สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับมนัสในเกม Plants vs Zombies 2 นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นในด่านบอสในด่านปราสาทนั่นแหละนะประมาณนั้น แล้วขอบอกไว้ก่อนว่าซีรีส์ ภาคนี้จะมีแค่ 4 คลิปนั่นเองนะคะ หลังจากซีรีส์นี้จบนะคะ จะมีซีรีส์ Endless นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นพวกด่านที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ เพราะว่าคลิปอย่างอื่นอะที่เราทำจาก ด่านอื่นอะมัน ไม่มีแล้วไฟล์มันเสียอะไรอย่างนี้นะคะ เลยมีแค่4คลิปนะคะ งั้นก็ไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน
ไหน โอ้ my god โอ้ my god นี่แกเป็นอัศวินแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มีอะไร ไม่ค่ะ
ขอบคุณมาก มีการให้บูธแถมมาด้วย
นะแม่พิมพ์
ฮะ
ช่วยนะ
เออ เดี๋ยว นั่นแหละ ปื้มปื้ม เออ ช่วยหน่อยก็อย่างนี้ โอ้ my god จะไหวไหมนั่นตัวตลกนี่คือแบบ วางไอ้ถั่วนั้นไม่ได้เลยอะ ไม่นั้นแบบ ไม่นั้น มันเล่นกลับอะคือไม่ชอบ โอ้โห ตัวใหญ่มาแล้วอะ เออพ่นไฟหน่อย เออ ขอบคุณครับเอาแต่ไม่พ่นไฟให้ตัวใหญ่เว้ย อะไรของเอง เนี่ย โธ่เว้ย ไปเลย นั่นแหละ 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 เอาตัวใหญ่ขึ้นมาอีกตัวละ โอเค ใช้นั่นแหละ นั่นแหละ จัดการมันแม่เล็ก เออ ไม่นะ แม่เล็ก นายโดนกินแล้ว ไม่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดีละดีละ นั่นแหละสุดยอด ไม่โดนซอมบี้แต่มาโดนพวกเราเนี่ยนะ
ตรงนี้ไม่เชื่อฟังผมเห็นคนเล่น
นั่นนั่นนั่นแหละ ต้องหาวิธีต้องหาวิธี เออดึงดึงดึงอันนั้นมันเออแค่นั้นแหละ ฟิววู้ โอ้ต้องปล่อยอ่ะทำไงดีอ่ะตัวใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วทำไงดีอ้าว ซอมบี้ตายคืออะไร มันไม่โดนซอมบอสน่ะ
เออ มันเดินอะมันทำไมมันเดินอะไรนี้กันนะ ไม่ช่วยกันเลยอ่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อโซว่าเมียตบมันหลุด
โอ้ย เกินเกิน โอ้ยย่ำทีนึงนี่ พื้นแทบสั่นสะเทือนแบบแทบแผ่นดินแหก
แล้วตำรวจ
โอเค
อยู่อะไร
เฮ้ยไม่ ไม่ดี รีบฆ่ามันตายเลยเลย เราเครียดพอหมด
มันจะสาบพร้อมกันไม่ได้นะครับ
ถ้าสาพร้อมกันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะอ่ะเอาเนยไป
โอ้โหทีนึงแบบ โอ้โหสุดที่ลักษณะของคือ ออกแล้วนั่น แค่ไม่กี่ damage เอง ดัง
ไม่ โอ้ไม่นะน้อง โถ่เอ้ยไว้อะไรให้เวลา1 วิ โอ้ ขอร้องเธอจะตายแล้วอีกนิดเดียวเอง
คำรามดังแท้
โอ้ยไม่ เมื่อไหรมันจะตายขอร้องพี่ร้องแล้ว
ตาย ยังไม่ตายอีก
นะ นะตายเถอะนะตายเถอะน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 ะขอร้องขอร้องขอร้อ
ตายได้แล้ว
งเดินตรงกลางแล้วก็ตายซะนั่นแหละ โธ่ หืมกว่าจะชนะ
เอา เอาคือเหลือแค่นี้
เอ้ยเย้ได้มาแล้ว
เอ้ย อะไรวะ อ่ะถือว่าก็จบวะ นานมาก แกนี่มันเป็นบอสที่นานที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยเว้ย สมพอมี20ด่าน อ้าวกลับไปแต่หัวคอไม่ไปเฮ้ย โอเคอย่างน้อยก็ผ่านได้แล้ว yes ได้เงินคืน yes จบแล้ว โอเค ต่อไปเป็นด่านนี้ โอเคด่านแรกเนี่ยเล่นไปแล้วนะ
โอเคตอนนี้ด่านแรกได้เล่นไปตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวเราเล่นเลเวล2เลยแล้วกันเนาะ
เล่นด่าน 2ด่าน3พอ โอ้ยโทษโทษโทษ เอาตัวนี้จัง พวกนึงนะ เจ้าอะไรวะ ก็มีเหมือนพวกแบบประจำมันนี้เราก็เอาพวกอันนี้ไปแล้วกัน ไอตัวนี้เป็นใครวะหน้าตาคุ้นๆมากเลย ทำไมวะ โอ้เพลงล็อกมาแล้วอ๋อ ไปโอ้ถีบเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าเพิ่งถีบอย่าเพิ่งถีบ เกินเมื่อกี้ ถีบพืชไปเลยอ่ะ เกินไป
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ป้ายวัดนี่ใช่ไหมป้ายที่เขียนว่าทางไปวัดใช่ปะ หนูเรีย หนูเลี้ยวมาป้ายหนูหน้าที่มีประตูอยู่
Yes sir นะเขาชนะ
ใช่ใช่ตรงเนี้ยใช่ประตูกำแพงอ่ะ ตรงเนี้ย หนูเลี้ยวมาเนี่ย
ชนะแล้วปั๊บนึง อ้าวชนะแล้ว เย้ ก็จริงเพลงโคตรร็อกเลยเมื่อกี้ โอ้ด่านนี้ เหมาะกับตัวนี้เหรอ งั้นก็รอดูกันว่า ระวังตรงไหนดี ไอตัวนี้ผ่านทะลุไปตรงตัวอื่นได้ถือว่าดีอ้าว ผูกผิดช่างหัวมัน แต่ถ้าจำไม่ผิดนะว่าที่เคยเล่นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเอานี้ใส่มันจะเป็นหนามสีฟ้า โอ้โนโนโน รีบเลย เออช็อตเดียวตาย โอ้ยตายเลยเว้ย อุ้ย ไม่กอดกระเด็นเลย เออช้าหน่อยช้าหน่อย ช้าหน่อยตามไม่ทัน ช้าหน่อยตามไม่ทันแล้ว สี โคตรร็อก สุดยอด โอเคสำหรับวันนี้คลิปก็จบไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เพลงมันมาก
กด Subscribe และรอคลิปซีรีส์นี้ทุกวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้บายค่ะ